บทที่สิบสี่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเประปตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุไส สังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยเนสนิปติตาหนติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจาอัตโข จาตุนังสุทวาสกายนังเทวะนังเอตทะโว เอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนิสันนิปติตาหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังฆจาย ยโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุสังกปยมะอุปสังกมิตวาภควะโตสิตันสันติเก ปัจเจวะกาวะปัจเจกะคาถาภาเสยมาติอาถาโขตาเทวตาภิกขุ เสยถาปิ นามะพลาวะ พระวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหะปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสมิชเชยะเอวะเมวะสุทาเวสุเอเทเวสุอัตรา อัตราราหิตาภควโตปุรตุปตุระหะโตพุทธตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควโตอภิวัตเทวตา เอกมันตาอัฏฐสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหิอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาชิตารักภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตโนชุ อัตโนอุชุกามะกังสุสารทีวะเนตานิหหิตวาอินทรียานิรักขันติบัตติตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาชิเชตวาขีลัง เชตวาปลีคังอินทขีลังโอหมะเจโอหมะเมชาเตจัน จารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสสนะเตคามิสันติอปยาภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปาริปูเรนสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เอสัมปิภควตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตปัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจขิสามิภิกขเวไทวะกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกขเว ภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมาทัตถสิตาเยสิตาคิลีคัพพรัง ปหิตตตาสมาหิตาปุถุสิหวลาลลีนาโลหะมะ โลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสัมมนะสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลาพินโยปัจจวัสสวัส พินโยปัจจสเตวัจตวาวะเนกปะกปิลวัฏเว อิทิมันโต ตโตอมันตยิสัทธาสาวเก สารเนรเตเทวกายาภิงกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตอาจตปมะกรุงสตวาพุทธศาสนังเต สัมปาตุระหะ ระหุยานังอมนุสสานะมัทธสังมัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสังสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุอเปเกนันทมัทธขุงทิสาสภาภุกาอาหุงตัสสะจะพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสทธาสาวเกสรเนรเตเทวกยาภิงกตาเต วิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพุโสสัตตสหัสสายวายขาภุมมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังชสาหัสสาหิมะวตายขานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโต ยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังสตาคีราสิตาหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังอิเตเตโสรสาหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังเวสสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนังคุมพิโรราชไคโกเวปุละ เวปุลัสสะ นิเวสนังพินโยนังสหัสสตะสหัสสังยขานัง ปายิรูปสาติภูมิโรราชไคโกโสปคาสีมิติงวนังภูริมัจจทิสังราชาทัตตระโขปสาติคันธนังปฏิปติปหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามาพลายทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสีมิติงวนังทักขีนัจจทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามาพลา อิทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสีมิติงวนัง ปจามัตถิจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสีนาคานังทิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามะพลาอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติวนัง อุตตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาสี ยาขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามะพลาอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติวนัง ภูริมัตทิสังทัตตาระโถทักขิเนนะเวรุหโกปัจฉิเมนะเวรุปโขกุเวโรอุตราทิสังจัตตโรมหเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทัลละอันมานาทัสสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาเวโนสทา อาคูวัจจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิทุโทสหจันทนโมกมเสโถจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเทวสูโตจะมาจลีจิตตเสโนจะคันธโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัฏสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมธมนาภิกมุงภิกนังสิมิติงอัฏฐาคูนะสภานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพะ รัสสตระราอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูยาคายสัสสิโนเอระมโนมานาโคโสภคสิมิติงมนังเยนาคาระเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธิจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌะปันตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตถา นาคราชนานามาสีสุปันนโตเหมมะกาสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุป หยันตรานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิม โตยสัสสิโนกาลกัญชามาวิสมาอสุราคานะเวคสาเวปฏิจติสุยติจะ ปหาราโทวิมุนีนะมุนี นะโมจิสหสตจจะผลิปุตตนังสพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปคาขมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุสมติงวนัง โออาโท อาโป อาโปจะเทวาปฐวีจะเทโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะ ยะสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสถากายาสเพนนัตตวันโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมุติงมนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตา นักขัตตานิปุริขัตตวาอาคูมันทละวราหกาวาสูนังวาสโวเสโถสูปคสิปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมุติงวนังคถาคูสาภูเทวาชละมัคขิสิขราริวะ อาริธกาจโรชาจะอุมาปุ ปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตราจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนนัตเตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมุติงวนัง สมนามหาสมานามานุสามนุสุตมาทักขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนังสุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหะระคัจฉามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวิสยติ ทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนังเหมิตาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโส สิโน ลัมสัมภพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานระติโนอาคูอัฏฐาคูนปรินิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนัง สัทเถเตเทวะ นิกายาสเพนะนัตติวันนิโน นามันวเยนะอคัจฉุงเยจันเจสทิสาสหปวุฒ ชาติมัคขีลังโอคตินนมะนาสวังทักขิทักขีโมตะระ คตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโร ติโสจะโสปาคาสิมิติงวนังสหัสสพรหมโลกนัง มหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโทพิสมกโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกาวัต สวัตติโน เตสัจจามัชชโต อาคาปหิปาริโตปาริวาริโต เตจะสเพพิงกเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาราเสนาพินกามิปัญจกันหัสสะมันทิยัง เอทะ เอทะคันทะถะพัน ทะถะเอทะคันหัตถะพันทะถะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตโคจินัง อิติตัตถมหาเสโนกันสหเสนังอเปสยิปานินาตระมหาปัจจสรังกัตวานะเถระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิทุโกตถา ตถาโสปุตปัจจุวัฏฐาน ทาวัตติสังกุตโทอัสยังวเส ตัจจสพังอภินยะบวิกิตมานะจักขุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสารเนรเตมาระเสนาภิงันตาเต วิชานาถภิกขโว เต จะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปกมุงเนสังโลมิปิอิทยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมสติสาภูติหิสาวกาเตชเนสุตาติ